It's my life, it's now or never.
สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะจันเจนนิจัดกับช่อง 01 สล็อตภาค 2 นะสำหรับรอบนี้เรามาจัดกันกับเกม Mahjong Ways 1จอง 2 ไปบ่อยแล้วจอง 1 กันบ้างอะไรบ้าง <laughs> ตาม step ตามสไตล์กันไปนะผู้ชมนะหวังว่านะจอง 1 ของเรามันจะทำกำไรให้ได้สักนิดสักหน่อยก็ยังดีดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะผู้ชมนะโอเคจังหวะแรกนี้นะผมขอเปิดที่ bet 50นะทำได้แค่นี้ <laughs> bet 50ไปแล้วแว่ auto ตาม step กันไปนะแต่ว่าครั้งนี้ผมจะใช้เป็น30 30 80น่าจะพอได้ไส้ได้สอยอยู่นะคิดว่านะ น่าสิพอได้ไส้ได้ซอย มาเรื่อยๆเลยลูกพี่ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะที่แวะเวียนเข้ามาลืมเปิดเทอร์โบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง01สล็อตภาค2 01สล็อตภาคใหม่ด้วยนะครับ วนกลับไปกดให้กันใหม่อีกสักหนึ่งครั้งหน่อยนะ เพราะว่า ช่องเราเพิ่งบินไปนะ <laughs> ยังไม่ค่อยได้ บอกท่านผู้ชมท่านดูทั้งหลายเท่าไหร่นะ บางทีก็ลืมไงไม่ใช่หรอก อย่าลืมนะแวะเวียนเข้าไปกดให้กันด้วยนะจ๊ะจบ เจียมเจียมมาอีกหนึ่งที สวยงาม ทรงเกมรอบนี้นะน่าใช้เป็นที่ว่าผมใช้เลือกเป็น step 30 80 นะเพราะว่า step นี้ฮะ อย่างน้อยก็อาจจะได้เข้าฟรีสักครั้งสองครั้งก็ว่ากันไป ฟรีเกมของมาจองหนึ่งคือมันให้เราเยอะนะมัน ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่หรอกเพิ่มมา2ตัว ปกติถ้าเป็นจอง2เนี่ยมันจะให้เรา10ตัว อันนี้ได้มา12ตัวก็ถือว่า ช่วยไหม ไม่ฮะ <laughs> ไม่ได้ช่วยอะไรอ้วนเลย หรือจะมาแบบนี้หรือจะว่าไม่มาก็ไม่ดีไม่ได้นะฮะ เอามาแล้วก็แล้ว มาแล้วก็ดีนะก็ว่ากันไปตาม step ตามสไตล์นะผู้ชม จัดมาเจียมๆเลยลูกเว้โอเคจบแล้วสำหรับ auto 30ที่ยังไม่มีอะไรให้เราได้ตื่นตาตื่นใจจัด auto 80ต่อเลยละกันนะที่ bet 100จังหวะนี้ ของดีต้องมีของดีต้องมา ให้อัวจักหน่อยก็ได้กันก็แล้วกันนะ ให้ค่อยเนี่ยจักหน่อยเดี๋ยวบอ โบ๊ะบะ บึมบั่มโบ๊ะบะบึมบั่มหมุนของเรายังคงอยู่อีกยาวไกลนะฮะ จังหวะนี้ผมขอเล่นเป็นทุนน้อยๆก่อนแล้วกันเพราะว่า ช่วงต้นเกมนะฮะมันต้องเล่นประมาณนี้แหละมันถึงจะดี ถ้าเกิดว่าอยู่ต้นเกมแล้วเปิดมาแบบแจ่มๆเลยนี่ก็ <laughs> เปิดมาแบบแจ่มๆเลยนี่ก็อันตรายอยู่พอตัวนะท่านผู้ชม สายไล่สายไล่ สายไล่เลย เจียมเจียมกว่านี้มีอีกไหม โคตรนิ่งเลย <laughs> โอ้โห นิ่งๆช่วงต้นเกมแบบนี้ก็ดีนะฮะพอถึงเวลาช่วงปลายเกมเราจะได้แบบเฉิดฉายซะหน่อยนะ พอให้เราได้เกิดพอให้เราได้เฉิดสาย มาได้ มาได้จักทีแหน่ได้บ่ จักเถื่อแหน่ได้บ่หนอ โอ้โห ผมว่าทุน <laughs> รอบนี้ทุนไม่น่าพอนะฮะ มาทรงนะอาจจะมีเติมอีกสักครั้งหนึ่งอ่ะดูจากทรงแล้ว น่าจะได้ไปเติมที่เบ็ด400นะผมว่า แต่ก็ภาวนาฮะให้มันเข้าดีบ้างจักหน่อย โบ๊ะบ้ารับไปเป็นรางวัล ก้อนตรงก้อนโต ได้แค่ก้อนโตนี่แหละ ช่วงอื่นอาจจะยังไม่ค่อย ตื่นตาตื่นใจ แต่ว่าก้อนโตผมนี่แหละแจ่มที่สุดแล้ว มาเด อย่างเบ มาเด อย่างเบมาเด บาลาหงบาลาเฮ อีกทีรุ่นอีกทีเลยรุ่นเพีย บึมบั่ม โอ้โหได้มาแค่ทีเดียวฮะหลังจากนั้นก็เงียบกริบไปอีกเลย และหลังจากนั้นก็เงียบกริบไปอีกยาวนาน แม่ทรงเหมือนจะได้ทรงเหมือนจะดีแต่พี่ก็ยังไม่ให้ผมเลย ลูกพี่เอ๋ย ขอหน่อยละกันขอหน่อยละกัน แจ่มแจ่มมาหน่อยมาแจ่มเจียมมาหน่อยมาสวยงามฮะจังหวะแตกก็ดีอยู่ แต่ก็ไม่ได้ดีเสมอไป คอมโบแบบไฉไลไฉไลกว่านี้หน่อยลูกพี่ อย่าไปคาดหวังช่วงต้นเกม มันอยู่ที่ช่วงปลายเกมฮะ ไม่สำคัญว่าคุณจะเล่นเกมอะไร อยู่ที่ว่าใครอยู่หลังพวงมาลัย <laughs> คนละเรื่องอะไร อันนั้นมัน Fast and Serious นะฮะแม่ ซีเรียสทั้งเรื่อง <laughs> ก็ว่ากันไป จัดมาดีครับ bet 100ผมอาจจะยังไม่ค่อยตื่นตาตื่นใจนะ แต่เจอ bet 50แล้วเดี๋ยวรู้เรื่องเลยหลู่เหลืองเลยแต่ก่อนที่เราจะไป bet auto 50นะเราขอผ่าน auto 10ไปก่อนละกัน นะถ้าเกิดว่า auto 10ผ่านนะ auto 50ก็มีโอกาสที่จะแตกเบิ่มๆคือลืออย่างแน่นอนนะหรือไม่ก็อาจจะเข้าฟรีก็เป็นได้นะคุณผู้ชม อ้าวเดี๋ยว bet 200มาผมขอใส่เป็น auto 10สัก3หมุนไป นะ step นี้เราอาจจะใช้บ่อยๆนะฮะแต่ว่ามันก็เป็น step ที่ทำกำไรให้เราได้นะบางทีอาจจะติดบ้างไม่ติดบ้างแล้วแต่รูปเกมแล้วแต่ step ในการเล่นนะฮะบางที เกมนี้อาจจะติด 30 80 เกมหน้าอาจจะติด 10 10 50นะฮะก็ว่ากันไปหรือไม่ก็อาจจะเป็น 1,050 นะฮะ auto 1,000 auto 50อะไรประมาณนี้นะ ก็เป็นงั้นไปเราไม่รู้นะฮะว่ามันจะเข้าสูตรไหนนะ แต่สูตรที่เล่นส่วนใหญ่ก็จะมีประมาณนี้แหละนะวนเวียนกันไปเรื่อยเปื่อยนะท่านผู้ชม โอเค auto 10อีกหนึ่งครั้งแล้วกันนะ ตอนนี้ก็พอได้ ไส้ได้สอยอยู่หน่อยหนึ่ง พอได้ไส้ได้สอยอยู่หน่อยหนึ่งเด้อโบ๊ะบะบึมบั่ม โบ๊ะบะบึมบั่มโบ๊ะบะบึมบั่ม มาดีมีดาหรือไม่ มาดีมีดาหรือไม่ จ่วยงามตามไปอีกหนึ่งที ไหลต่อคอมโบมาดอกนี้ดีงามอร่ามตารับไปเป็นรางวัลก้อนโตอีกแล้ว เอ้ย พี่น่าจะแจ่มกว่านี้หน่อยนะ พี่น่าจะจัดให้มันแจ่มๆกว่านี้หน่อยนะ แม่ไม่เป็นไรฮะจัดต่อไปเลยละกันauto 10ยังเหลืออีกครั้งหนึ่งนะฮะ จัดไปเลยให้ auto 10กันไป มาเด้ ดูท่าแล้ว auto 10รอบนี้น่าจะ ล่อยหล่อนะ bet 400เตรียมตัวออกลง เบรก400อัวเตรียมตัวออกลงได้เลย bet 400ให้ auto 50ไป จัดมาแจ่มๆเลยลูกเพ่ จัดมาเอาให้เจียมเจียม เอาให้เจียมเจียมโหเปิดไม่สวยเท่าไหร่นะฮะแต่ก็ยังพอวิ่งได้อยู่หน่อยหนึ่ง มาเด้ combo ดอกนี้ผมกำลังเพลิดเพลินกับการ combo คอมจอย โบะมา โบ๊ะบะบึมบัมโบ๊ะบะบึมบัม40หมุนนะกับทุนที่เหลืออยู่คงอาจจะคงไม่พอ <laughs> นะคิดว่านะคิดว่าอาจจะได้เติมอีกรอบดูทรงละ ดูทรงถ้าได้เติมอีกรอบก็ไม่เป็นไรอัวไม่ว่ากังอยู่แล้วนะขอแค่ให้ลึกเข้ามาแบบแจ่มแจ่มเจียมเจียมนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ เอาหน่อยเอาหน่อยลูกพี่เอาหน่อย เอาหน่อยลูกพี่เอาหน่อย โบ๊ะบ้าหมามาไป 2,400 เชดแค่จังหวะแตกก็ดีอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าได้เข้าฟรีจะดีมากกว่านะคุณผู้ชม ผมรอนะฮะรอจังหวะที่มันจะได้เข้าฟรีถ้าจบ auto 50รอบนี้แล้วไม่มีอะไรเข้ามาก็อาจจะต้องใช้เป็น step auto พันแล้วแหละคิดว่านะเอ้ยไม่ใช่ step auto 30นะฮะเผื่อจะได้มีการเข้าฟรีสักรอบหนึ่งก็ยังดี ขอทีเดียว <laughs> ผมขอทีเดียวเน้นๆเลย free game แบบทีเดียวแบบ ไม่มีอะไรมาเปรียบเทียบได้อะไรประมาณนั้นนะคุณผู้ชม จังหวะนี้ได้แต่ตามทุนคืนไปเรื่อยเปื่อยโอ้โหดีดกลับขึ้นไป 20,000 หนึ่งครั้ง ผมเปิดที่เท่าไหร่วะเนี่ยผมลืมแล้วนะคุณผู้ชมว่าผมเปิดที่สกอร์เท่าไหร่นะฮะ โบ๊ะบะไหลไป ลูกพี่เอ๋ยดีงาม มาเด้มาเด้24หมุนนะฮะเหลือน้อยเหลือเกินนะ step ของเรา โบะ จัดไปเลยลูกพี่จอง2ไม่ดีมึงลามมาจอง1ด้วยนะ <laughs> ใครที่เบื่อมาจองเวนะฮะไปดูได้ที่ช่อง01สล็อตภาคใหม่นะช่องนั้นก็จะลงหลากหลายเกมนะแต่ส่วนใหญ่ก็จะมีแบบเกมแม่กำนันนะฮะแม่กำนันก็ถือว่าพอทำกำไรให้เราได้นิดนึงนะแต่ว่าแม่กำนันนี่จะเล่นควบคู่กันกับเกมงูนะฮะงูนำโชคแบบนั้นจะดีกว่าถ้าเกิดว่าเล่นเกมเดียวมันอาจจะไม่ค่อย balance กันเท่าไหร่นะเกมนี้ถือว่าตอนนี้มัน combo กันได้อยู่นะ2เกมนี้ ทำกำไรให้เราได้อย่างสูงเลย อย่างมหาศอกมหาศาล จัดมาเลยลูกพี่แจมแจมมาตอนนี้เหลืออีก3หมุนนะหมุนที่เหลืออยู่เราอาจจะไม่อยู่รอดปลอดภัยก็เป็นได้เอาดีติดไว้มาดอกนี้มังกรขาวพังงาดไป1ที free game มาหรือเปล่าไม่มาอีกแล้วฮะโอ้โหจบไปแล้วนะสำหรับ auto 50ของเราไม่มีอะไรเข้ามาเลย <laughs> กูคาดหวังเกินไปหรือเปล่าเนี่ย เอ้า จัดไปฮะมีโอกาส auto 30อีก1ครั้งมาไม่มาไม่รู้ฮะแต่ที่รู้ๆผมใส่ไปแล้วทุนเท่านี้ถ้าเกิดว่าเล่น bet พันไปก็น่าจะเจ๊งเปล่าๆนะอย่างน้อยผมก็ขอโอกาสเพิ่มสักหน่อยละกันนะ auto 30ขอโอกาสเพิ่มหน่อยละกัน เดินแค่ bet 400นั่นแหละ จะพอหรือเปล่ายังไม่รู้เลย <laughs> มันจะพอหรือเปล่าผมยังไม่รู้เลยเนี่ย โบ๊ะมา ทรงเหมือนจะเริ่มได้เรื่องได้ราวอยู่นะ ทรงเหมือนจะเริ่มได้เรื่องได้ราวอยู่นะ ไซไล่เลย เจียดมาเลยลูกพี่ เจียดมาเลยลูกพี่ ขอหน่อยละกัน ขอหน่อยละกัน โชคดีละกัน
二条，
โบบะ
五条，
บึ้มบั้ม13 หมุนสุดท้ายฮะยังคงเหลืออยู่พอดำเนินการดำเนินเกมได้ก็เอาหน่อย
东园一点，
มาดิพี่ขอเถอะน้อง
条。
จ่ายพี่มาซะโดยดี อย่าให้ต้องไปจัดน้องงูนะถ้าเกิดว่าจัดน้องงูนะน้องจะรู้ซึ้งถึงความ เอาคืนนะ <laughs> อะไรวะรู้ซึ้งถึงความเอาคืน ไปเรื่อยเลยนะตัวเธอ ไปเรื่อยเลยนะเราเนี่ย แหม เอาอีกเอาอีกเอาอีก เอาอีกมาอีก เอาจบเลย จบเลยฮะจังหวะนี้ทำได้แค่ออโต้10ไป <laughs> ทำได้แค่ออโต้10ไปนะฮะ จังหวะนี้ เกือบได้ดีแล้วเฮ้ย แม่มาให้พี่หน่อยก็ไม่ได้ปะโถเอ้ย กำลังจะได้เกิดเลย ผมจะเกิดอยู่แล้วพี่มาคุมกำเนิดผมทำไมครับเนี่ย <laughs> ปิดเทอร์โบเล่นแล้วกันนะโอ้โหกดได้แค่2 ครั้งเท่านั้นแหละที่หมาย โบบะเอ้ย3 5 3 ตัว โอ้80 บาท โบ โอ้โห โอ้โหหมดตูด <laughs> หมดตูด หมดตูดเลยกู โอเค เหลืออีก3 ครั้งนะผมใส่เป็น bet 100เลยแล้วกัน ถ้าเกิดว่าแหกมาก็ขอ ประทานกิริยากรรมโอ้ย ยังดันไม่ขึ้นอีกเลยอ่ะ เดี๋ยวคอยดูนะถ้าผมใส่เป็น bet ที่ต่ำกว่านี้นะท่านผู้ชมคอยดูเลยคือแม่งมาเต็มแน่นอนนะจังหวะนี้ ใส่ไปเลยออโต้10น่ะ คอยดูได้เลยพอเล่น bet ต่ำๆแล้วมันจ่ายดีดีนะฮะมันเป็นอะไรของมันก็ไม่รู้นะท่านผู้ชม ไม่ <laughs> อย่ามานะพี่ผาย เอาใส่ bet ต่ำก็ไม่รอดเหมือนกันเลยครับเนี่ยโอ้โห ทรงมันไม่จ่ายนะท่านผู้ชม ทรงมันไม่จ่ายก็คือไม่จ่ายนะฮะแหมจะไปบังคับฝืนขืนข่มมันก็ ไม่ได้ช่วยให้เราแบบ แตกดีเลยนะ โอเคสำหรับรอบนี้ก็ขอขอบพระคุณอย่างยิ่งที่แวะเวียนเข้ามารับชมรับฟังกันจบนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ช่อง01สล็อตภาค2 01สล็อตภาคใหม่ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ ประ